สวัสดีครับ อยู่กับพี่อาร์มนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมคืนหลอนซ่อนทางนั่นเอง Night Drive นะครับเขาบอกว่า ดับเบิลยู เอ เอส ดี to move นะครับ แล้วก็กด F เปิดแสง แล้วก็คลิกเมาส์ซ้ายนะครับ เพื่อที่จะ interact นั่นเองอ่ะโอเค ไปเล่นกันเลยโอเคเขาบอกว่ากด อี เอส ซี เพื่อที่จะ skip ไปนะครับ พูดอะไรเนี่ย โอ้ ภาษาอังกฤษเยอะแยะมากมาย สรุปเป็นใจความสำคัญสั้นๆ ว่าถ้าเกิดเราเจออะไรที่มันแบบว่าผิดปกตินะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าไปหาศาลเจ้าพ่อม้าลายทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงเจ็ดโมงเช้า ขอบคุณน้องๆนะครับที่แนะนำเกมนี้เข้ามานะครับ พี่อาร์ม อยากเล่นมานานแล้ว ลืม <laughs> ลืมทำ ดับเบิลยู เอ เอส ดี เพื่ออ๋อขับรถ โอเค เราอยู่ในประเทศไทยใช่ไหม ต้องขับเลนซ้าย อ่ะ มองซ้ายมองขวานะครับ เปิดไฟ โอเค จะเห็นเบาะหลังแบบนี้ แล้วก็สวัสดีพระได้ไหมอ่ะไม่ได้ครับ อ่ะ อะไรที่มันผิดปกติใช่ไหม วิทยุลิ้นชักเปิดได้ไหม ไม่ได้ อ่ะ วิทยุเปิดดิ อ๋อ โอเค มีเพลง <laughs> อ๋อ เราไปอุ้มผางเหรอ โอเค เข้าใจได้ เขาบอกว่าระวังช้างป่านะครับ โอ้ พอเถอะ เพลงอะไรก็ไม่รู้ เอ๊ะแล้วมีป้ายตรงนี้ด้วย อันนี้เขาบอกให้เลี้ยวซ้าย อันนี้ป้ายอะไรครับ ตรงไปก็คือไปอำเภอแม่สอด เราไม่สามารถที่จะเลี้ยวรถไปแม่สอดได้ใช่ไหม อ้าว ไปแม่สอดได้นี่นะ แล้วทำไมเราต้องไปอุ้มผาง เออ ถ้าขับย้อนแบบนี้จะเป็นอะไร ก็เราก็จะกลับเข้าไปในหมอกใช่ไหม แล้วไงต่อ อ๋อ ก็จะมีรถสวนมาแล้วทำให้เรา โอ้โห ชนสยอง รถบรรทุกชนกับรถยนต์ อะไรที่เขาห้ามทำก็อย่าไปทำ มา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 เล่นดีๆก็ได้ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย โอเค เราต้องเปิดวิทยุไหม <laughs> ไม่มีเพลงอื่นเหรอ มันติดลิขสิทธิ์หรือไง โอเค ปิดไปก็ได้ เออ ภาพมันเป็นลายแบบนี้ อยู่แล้วใช่ไหมครับ เราปรับอะไรไม่ได้เนาะ โอเค ระวังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย หมอกเยอะเหลือเกิน แล้วมันเป็นหมอกบางช่วงด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ มันไม่ได้เป็นหมอกแบบว่าเต็มๆนะ พี่อาร์มมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดพี่อาร์มขับรถตกเหวมันก็จะขึ้นข่าวว่าประสบอุบัติเหตุเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็คงจะไม่ทำแบบนั้นนะครับ ตอนนี้เวลากี่โมงเนี่ย โอ้เที่ยงคืนหนึ่งนาที สองนาทีละ ทางขวามือคือศาลารอรถเนาะ อ่า โอเค ไม่มีอะไร อย่างนี้คือปกติใช่ไหม การมีศาลารอรถคือปกติใช่ไหม แล้วก็อะไรเนี่ย วัดซับแหมน <laughs> วัดซับแหมน โอ้โห สุดยอด ทุเรียน มีทุเรียนด้วยเหรอ แล้วก็มวยไทยครับ งอศูนย์ห้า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  ระวังช้างป่า ช้างป่าเดินตัดถนนหลวงเลยนะ โหดเกินไงพี่ก็โหดเกินไง เขาบอกว่าถ้าเกิดมีอะไรผิดปกติให้เลี้ยวซ้ายหาศาลเจ้าพ่อม้าลาย แต่ถ้าไม่มีอะไรที่ผิดปกติ เราต้องทำไงอ่ะ ง่วงจอดพัก เราต้องจอดพักไหม ไม่ต้องก็ได้ปะ หรือเปล่า เออเออไปก่อนไปก่อน ถ้าเจออะไรผิดปกติให้ไปหาศาลเจ้าพ่อม้าลาย นี่ไงซีบ้าชายครับ เจ้าพ่อม้าลายตัวเบิ่มๆ แต่ว่าทุกอย่างปกติใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเข้าไปหาศาลเจ้าพ่อใช่ไหม เราก็ขับตรงใช่ปะ ถ้าเกิดมันมีอะไรที่มันแบบไม่ผิดปกติแล้วเราขับไปหาศาลเจ้าพ่อจะเป็นไรไหม ไม่รู้เหมือนกัน โอเคตีหนึ่งครับ เรายังคงขับต่อไประวังช้างป่า เลี้ยวซ้าย เอ้ย เออเนี่ยต้องดูป้ายด้วยแม่สอดป่ะ โอเค แม่สอดปกติ โอโอเคครับ ทีนี้เราก็เลี้ยวซ้าย เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ตอนมาตอนแรกเราเลี้ยวซ้ายใช่ไหม อันนี้จำไม่ได้จริงๆ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายตรงนี้ ถ้าจำไม่ผิดพอพ้นตรงนี้ไปมันจะต้องมีศาลใช่ไหมครับ ไม่ใช่ศาลเป็นศาลาพักรถเนาะ ไอ้รถเรานี่ก็ขับเร็วจัดไง โอ้โห เข้าโค้งแบบตึงๆ เอาละทีนี้ เอ้ไอ้หมอกพวกนี้นี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ผิดปกติไหม เอ้า มีรถมาชนเราอีกต่างหาก อย่า อย่าชนเราปะโถเว้ย ชนเราไม่หยุดเลย เดี๋ยวสิใจเย็นๆ เราต้องหยุดรถให้เขาไหมเนี่ยฮะ เขาเอาเรื่องอะเนี่ย ถ้าชนกันยับยับขนาดนี้คือแบบเอาเรื่องมากอะไม่รู้เหมือนกันว่าเขาต้องการอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะขับต่อไป สถานการณ์จริงๆแบบนี้เนี่ย พี่ยามบอกเลยว่าอันตรายมาก ถ้าเราลงไปโดยที่ไม่มีอาวุธเนี่ย เราอาจจะเสร็จเขาได้ ไม่รู้เป็นโจรหรือเป็นอะไร ขับไปเรื่อยๆดีกว่าครับ ง่วงจอดพักไม่จอดครับ จอดได้ไงครับ พี่เขาไล่ชนเราขนาดนี้ อันนี้คือสิ่งผิดปกติไหม มีเวลาคิดแค่ชั่วเสี้ยววินาที น่าจะผิดปกติ เพราะถ้ารถชนเรา เราต้องขึ้นเป็นข่าวแล้ว เออ เชื่ออย่างนั้นอย่างนี้ อ่า ตีสอง ละเมอ ละเมอว่ารถชน แสดงว่าเราเริ่มง่วงแล้ว เพราะฉะนั้นเราควรง่วงแล้วจอดพักนะครับ รีบไปไหนก่อน ขับรถกลางป่ากลางเขาเนี่ย ฮะ รีบไปไหน จริงๆเราควรจะหาโรงแรมนอนเนาะ ก่อนขึ้นคงขึ้นเขาเงี้ยมันอันตรายนะครับ อ่ะ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายเหมือนเดิมใช่ไหม แล้วจะมีใครมา ชนอะไรอีกไหมครับ โอ้โห นี่ก็เลี้ยวอะไร เลี้ยวยากเลี้ยวเย็น เราก็ขับมาเร็วด้วยล่ะ โทษไม่ได้นะ เอาละครับ ศาลาตรงนี้ โอ้ มัวแต่ดูศาลา อืม มะม่วงเหรอ มันเปลี่ยนได้ไง ผิดปกติแน่นอน ชัดเจนครับ พี่ยามจำวัดซับแหมนได้ แล้วก็จำมวยไทยได้ พี่ยามจำได้ว่าตรงกลางอ่ะ มันต้องเป็นทุเรียน วัดซับแหมนทุเรียนมวยไทย เออ มันต้องเป็นอย่างนี้ แล้วป้ายเปลี่ยนได้ไง แสดงว่ามันไม่ปกติ ง่วงจอดพักไม่จอดครับ มันผิดปกติ เราจะจอดในที่ที่ผิดปกติไม่ได้ครับ ศาลเจ้าพ่อม้าลายเลี้ยวซ้าย แล้วถ้าเกิดเลี้ยวขวา โอเค ศาลเจ้าพ่อครับ เจ้าพ่อครับ มะม่วง <laughs> ป้าย ป้ายเปลี่ยนจากทุเรียนเป็นมะม่วง ตีสามแล้ว การที่เรามุ่งหน้าไปหาเจ็ดโมงเช้าเรื่อยๆนี่หมายความว่าเราเล่นถูกใช่ไหม อำเภออุ้มผางละ <laughs> ระวังยีราฟ โอ้ยเดี๋ยวก็ไอเลย ระวังยีราฟอะไรก่อน อุ้มผางไม่ใช่ซาฟารีเวิลด์ จะมาระวังยีลงยีราฟอะไร ผิดปกติละ อันนี้ผิดปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าคราวที่แล้วนะ ที่ป้ายมันเปลี่ยนจากทุเรียนเป็นมะม่วงใช่ไหม คือผิดปกติ อันนี้ต้องผิดด้วย เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมเราเปลี่ยนเป็นแบบระวังเอ่อลิงเสือไก่ฟ้าพญาลอหรืออะไรพวกนี้ได้ไหม หรือแบบว่าระวังงูสิงอะไรเงี้ย ถ้ามียีราฟออกมาพี่ยามต้องชนไหม เออ ถ้ามียีราฟออกมาแล้วเราไปชนนี่อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรออกมาขวางพี่ยามจะเบรกแล้วให้เขาไปก่อน อ่ะ เลี้ยวซ้ายแบบไม่ต้องคิด เพราะเราเห็นชัดเจนว่า มันผิดปกตินะครับ ตีสี่ครับผม การมุ่งหน้าไปหาเจ็ดโมงเช้ายังคงดำเนินต่อไป ใบไม้นี่ร่วงบึ้มเลยนะ อุ้มผางโอเค ไป ไปก่อน เป็นระวังช้างป่าละ <laughs> ระวังยีราฟ ระวังทำไมก่อนยีราฟ อ่า เลี้ยวซ้ายครับ แล้วป้ายตรงนี้เป็น แม่สอด โอเค เอาล่ะ เวลาตอนนี้ตีสี่ เออ จริงๆนะ ทุกสิ่งทุกอย่างในเกมเนี้ย มันสามารถผิดปกติได้ใช่ไหม ถ้าเราเปิดเพลงแล้วมันไม่ใช่เป็นเพลงที่เราคุ้นเคยอ่ะ นั่นก็คือผิดปกติใช่ไหม เพราะฉะนั้นพี่แอมควรเช็คเพลงตลอดใช่ไหมครับ เช็คแค่นี้พอละมั้ง เพลงมันน่ารำคาญอ่ะ โอ้โห เปิดปิดแล้ว เปิดปิดแล้วยัง แล้วยังไม่หยุดด้วยนะ เล่นต่อด้วย เป็นวิทยุที่สามารถเล่นต่อจากเดิมได้นะครับ แต่เพลงนี้คือผิดปกติหรือปกติ เราก็ไม่เคยได้ฟังเนื้อด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราจะได้รู้นะครับว่ามันผิดปกติหรือเปล่านะครับ ศาลายังอยู่ที่เดิม วัดซับแหมน ทุเรียน มวยไทย ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ระวังช้างป่าเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นคืนนี้น่าจะปกตินะ คิดว่าปกตินะครับ ง่วงจอดพักโอเค คืนนี้ปกติไม่มีอะไร ถ้ามันมีอะไรที่มันไม่ปกติแล้วเรามองไม่เห็นเนี่ย ก็คือผิดเลยนะ แต่โอกาสที่จะผิดมันก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสที่เราจะเดาผิดเนาะ ก็ปกติก่อนแล้วกันนะครับ ผิดอะไร ผมผิดอะไรอ่ะ หรือเราต้องจำโค้งให้ได้ด้วยเหรอ ว่าแบบเฮ้ยโค้งซ้ายโค้งขวาโค้งขวาโค้งซ้ายเอาให้มันชัวร์ๆอะไรเงี้ยเพลงโอเคแล้วล่ะ มันเป็นเพลงประมาณนี้แหละเนื้อร้องคงไม่เปลี่ยนมั้งคืนนี้น่าจะปกตินะครับคืนแรกมันควรปกติโอกาสผิดถูก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังผิดเลยอะ การเดาสุ่มๆไปแต่ละครั้งนี่มันก็เราคงจะเดาอะไรไม่ได้อะเนาะอ่ะเปิดเพลงเช็คดิ ไปอุ้มผางระวังช้างป่าตรงนี้ต้องเลี้ยวซ้ายก่อนโอเคคราวนี้เราพยายามจะเล่นแบบระวังระวังนะทางน่าจะเหมือนเดิมไหมป้ายโอเคแล้วก็เลี้ยวขวาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เลี้ยวต่อเนื่องอ่ะวัสซับแมนทุเรียนแล้วก็มวยไทยโอเคเหมือนเดิมทุกอย่างจากนั้นเลี้ยวซ้ายโอเคเพลงโอเคแล้วล่ะปิดเลยหรือต้องเปิดไว้เพื่อจับสัญญาณอะไรได้อ่าฟังฟังหน่อยก็ได้อะตรงนี้มีอะไรไหมง่วงจอดพักก็ยังไม่มีอะไรผิดปกตินะครับคิดว่าอย่างนั้นนะ ผิดอะไร ใครก็ได้ช่วยบอกทีว่าผิดอะไรเฮ้ยแต่เมื่อกี้ เพลงมันมีเสียงซ่าขึ้นมาด้วยนะหรือเราต้องฟังเพลงให้จบด้วยมันเหมือนมีสัญญาณแทรกนะเมื่อกี้เนี่ยแบบเสียงซ่าขึ้นมาเออเป็นไปได้นะคราวนี้เราต้องเล่นละเอียดให้มากขึ้นนะครับเดี๋ยวคราวนี้พี่ยามจะลองฟังดูนะจนเพลงจบเลยว่ามันจะมีเสียงสัญญาณแทรกไหมเมื่อกี้ได้ยินเสียงสัญญาณแทรกซ่านิดนึงอ่ะเห็นอยู่ได้ยินอยู่ อ่ะ จอดตรงเนี้ย เออมันก็มีเสียงซ่าออกมาอยู่แล้วนี่นะแสดงว่าไม่เกี่ยวนะครับมันไม่ใช่เสียงซ่ามันเหมือนเสียงตีตีเอ่อตีฉาบอะชาอย่างนั้นอะ มันไม่ใช่เสียงสัญญาณแทรกแสดงว่าพี่ยามต้องพลาดอะไรไปอย่างหรือหลายๆอย่างเลี้ยวซ้ายโอเคป้ายเลี้ยวซ้ายถูกต้องเฮ้ย เมื่อกี้เห็นเหมือนเห็นอะไรครับพี่ยามอาจจะพลาดอะไรแบบนี้ไปมีผีซ่อนอยู่นะครับแต่ว่าเรามองไม่เห็นป้ายเลี้ยวซ้ายแต่จะเลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวซ้าย โอเค เรารู้ละวันนี้ผิดปกติแน่นอน ก็ไม่ต้องจับผิดอะไรมากก็ขับยาวไปเลยใส่เกียร์ห้าเกียร์หกแล้วก็ drift ผ่านขุนเขาแมวแมว ถ้าไม่สังเกตนี่ก็ไม่เห็นเลยนะ อ่านี่ไงเจออีกแล้วระวังช้างป่า แล้วก็เลี้ยวซ้ายมันจะเป็นแบบนี้เสมอทางเนี่ยอาจจะไม่ได้เปลี่ยน แต่ว่าอาจจะแบบว่าอาจจะเปลี่ยนที่ป้ายนะครับพี่อาร์มเชื่อว่าเขามีแผนที่แค่แผนที่เดียว ไม่น่าจะทำแผนที่เยอะทีนี้เราก็สามารถที่จะพุ่งตรงไปได้เลยนะครับไม่ต้องเบรกไม่ต้องเฮ้ยไม่ใช่พุ่งตรงดิต้องเลี้ยวซ้ายโอเค ไปเลยไม่ต้องคิดสวัสดีครับหลวงพ่อเอ้ยไม่ใช่หลวงพ่อเจ้าพ่อหลวงพ่อมาจากไหนก่อน อ่าตีสองเยี่ยมสุดยอดมากขอบคุณที่สุดเช็คเพลง อุ้มผางโอเค ช้างป่าโอเคมีใครซ่อนอยู่ไหมไม่มีตรงนี้เคลียร์ปกติไม่มีอะไรจริงนะโอเคไม่มีคือไม่มีอิสไม่มี ป้ายเลี้ยวซ้ายแต่เลี้ยวขวาก่อนโอเคเช็คเราต้องผ่านไปตีสามให้ได้ครับ ศาลานี้โอเค วัดซับแหมนทุเรียนโอเคเช็คเช็คมวยไทยศูนย์ห้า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 เช็คช้างป่าเช็คสุดยอดคราวนี้แหละเราไม่พลาดแน่นอน เลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวา ง่วงจอดพักตรงนี้ต้องมีป้ายระวังช้างป่าไหมเออลืมอ่ะ ป้ายหายหรือเปล่าไม่น่ามีนะคืนนี้ไม่น่ามีอะไร โอเคไม่มีอะไรจริงด้วยนะครับง่วงจอดพักแล้วจะไม่มีป้ายอะไรเลยแล้วก็ไปเจอแยกศาลเจ้าทันทีอ่าโอเคค่อยๆค่อยๆค่อยๆจำได้ละค่อยๆจำได้ละอุ้มผางโอเคระวังยีรับ <laughs> ช้างป่าโอเค ป้ายเลี้ยวซ้ายโอเคเช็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 คทุกอย่างตรงนี้เคลียร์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 ไม่น่ามีอะไรตรงนี้เช็คหมดป้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่ต้องเลี้ยวขวาและเลี้ยวซ้ายโอเคเช็คเช็คเพลง อ่ะช้านิดนึงตรงนี้ ตรงนี้มันขับยากนะครับเบรกกันนิดสักเล็กน้อยถึงปานกลางทีนี้ก็ไปกันต่อ ซ้ายขวาหน้าหลังดูดีๆไม่น่ามีอะไรศาลาตรงนี้ยังเปิดไฟปกติไหมเปิดปกติโอเคป้ายตรงนี้มีอะไรวัดซับแหมนทุเรียนมวยไทยศูนย์ห้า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 โอเคแล้วก็เจอช้างป่าป้ายช้างป่าจะหมดตรงนี้โอ้โหเลี้ยวไม่ค่อยผ่านเลยฮะการเลี้ยวยากนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ผิดปกติไหมเราจะต้องไปถึงตีสี่ให้ได้ครับง่วงจอดพักโอเคศาลาตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอะไรแวบๆ <laughs> เจอแล้วไอตัวนี้แหละที่จะทำให้เราไม่ได้ผ่านไปตีสี่เห็นละเห็นละผิดปกติครับเลี้ยวซ้ายทันทีเลยต้องดูที่ศาลาพักด้วยนะครับว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าตอนแรกนึกว่าเป็นพ็อปเฉยๆแบบว่าเปิดไฟปิดไฟอะไรเงี้ย มันมีผีซ่อนอยู่ด้วยแทนที่จะหนีผีเราต้องดูผี ตีสี่คราวนี้เราต้องสังเกตศาลาให้ดีๆครับว่ามีใครหรือมีอะไรอยู่ตรงนั้นเราต้องค่อยๆเล่นเลยนะเนี่ยอ่ะอุ้มผางโอเค ระวังช้างป่าอุ้มผางระวังช้างป่าแล้วเลี้ยวซ้ายเหรอ ไม่ใช่อุ้มผางเลี้ยวซ้ายแล้วระวังช้างป่าเหรอ มีอะไรตรงนี้ไหมไม่มีเช็คแล้วอ่ะเช็คเพลงก่อนป้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้ายอ่าต้องดูดีๆครับตรงนี้โอเคมีอะไรไหม ไม่มีนะ เช็คนะไม่มีนะวัดซับแหมน ทุเรียน แล้วก็มวยไทยศูนย์ห้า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 ระวังช้างป่า ระวังช้างป่าเสร็จแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาเนาะแล้วก็จะเข้าไปสู่เขตศาลเจ้าใช่ไหมมันต้องถึงขั้นนับไปนี่เลยไหมนับป้ายเลยไหมอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นข้างหน้านี้มีศาลานะครับง่วงจอดพักครับ มีใครไหมครับ ไม่น่ามีนะโอเคไม่มีเช็คหมดแล้วง่วงจอดพักจะไม่มีป้ายอะไรแล้วนะครับแล้วก็ ซีบ้าชลายทางซ้ายมืออ่ะปกติทุกอย่างครับไปตีห้ากันเลยพี่ยามต้องไปถึงตีห้าให้ได้ ไม่น่ามีอะไร ผมผมผมผิดอะไร ผมผิดอะไร <laughs> ผมทำอะไรผิดโอเคผมแล้วนี่ก็คือ Night Drive นะครับคือหลอนซ่อนทางนั่นเองเดี๋ยวขอศึกษาการเล่นให้ช่ำชองกว่านี้ก่อนแล้วเรามาพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้พี่แอมเซเมอร์และเกม Drive Night นะครับคือหลอนซ่อนทางต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน แล้วเจอกันครับ